สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาทำ ราดหน้ายอดผักนะครับผมเราก็มีวัตถุดิบก็มีเส้นเล็กนะวันนี้ผมจะใช้เส้นเล็กนะบางคนก็ใช้เส้นใหญ่ก็ได้นะครับผม เส้นเล็กแล้วก็คลุกกับ ซีอิ๊วดำเข้าไปเลยนะครับผม เนาะ ครับผมแล้วก็จะมีคะน้า แล้วก็มีหมูนะครับหมูหั่นสไลด์บางๆนะครับผม แล้วก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วครับผมใช้ไข่แดงนะครับหมักเข้าไปเนาะไข่ขาวไว้เตรียมใส่ น้ำ ราดหน้านะครับผมแล้วก็มีกระเทียมนะครับผม แล้วมีอีกตัวนึงก็คือ เต้าเจี้ยวนะครับผม ขาดไม่ได้เนาะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ แล้วแป้งนะครับแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมจะใช้แป้งข้าวโพดนะครับ แล้วก็เบิร์น หม้อเนาะ เบิร์นหม้อให้มันร้อนนะครับ ให้มันร้อนเลยนะครับผม ก็ถึงจะราดน้ำมันลงไปนะครับ ใส่น้ำมันพืชเข้าไปนะครับถ้ามันร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันพืชเข้าไปเนาะ นะมันเกิดควันขึ้นอย่างนี้นะครับ แกงก้นกระทะหน่อยนะครับ เพราะว่าจะไม่ให้แป้งไอ้เส้นมันติดนะ น้ำมันอย่าไปใส่เยอะนะครับผม เส้นเราก็คลุก เรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปแล้วครับ เวลาทอดไม่ต้องเวลาผัด ไม่ต้องให้มันแห้งอะไรมากนะ ให้มันแค่นี้ ให้มันแค่นิ่มๆให้มันมีกลิ่นหอมก็พอแล้ว นี่นะฮะ กลิ่นหอมของก้นกระทะนะครับ มันจะ เข้ากับเส้นเล็กพอดีนะ ได้ที่แล้วก็พอแล้วครับผม ก็ตั้งกระทะต่อเลยครับผม เบิร์นกระทะสักพักก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชเหมือนเดิมนะครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับผม ตามไปด้วยหมูนะครับ ให้กระเทียมมัน พอเหลืองนิดๆนะครับผม หมูที่เราหมักแล้วเนาะใส่ลงไป รวนไปสักพักนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ ใส่คะน้าลงไปเลยนะครับ ตามไปด้วยน้ำเปล่านะครับผม เต้าเจี้ยวเนาะ ราดหน้านี้ต้องขาดน้ำตาลไม่ได้นะครับต้องออกหวานนิดๆนะ ครับผม เครื่องปรุงก็เริ่มใส่ไปตอนนี้เลยครับ มีฝาเขียวนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำนะครับผมเพื่อให้มันมีสีสันนะครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับผม หอมเต้าเจี้ยวด้วยครับผม แล้วก็ ไข่นะครับไข่ขาวนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม คอยคนอยู่ตลอดเวลานะครับ ตามด้วยแป้งนะครับ แป้งที่เราละลายไปเรียบร้อยแล้วครับผม เวลาใส่แป้งต้องคนอยู่ตลอดนะครับผมไม่งั้นจะเป็นก้อน นะ เราก็ได้แล้วครับผมราดหน้า ชิมดูนะครับ มันออกหวานๆนิดๆนะฮะ หอมนะครับผม พอดีแล้วครับ เนาะ ข้าวหมูเราหมัก ใส่น้ำตาลอะไรเข้าไปหน่อยมันก็ รสชาติก็ พอดี กับเราเติมน้ำตาลไปอีกหน่อยหนึ่ง แต่ผมว่าบางคนก็ใส่พริกไทยไปเลยแต่ผมมาใส่ที่หลังนะ เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานของผมมาด้วยดีตลอดเนาะ ราดหน้ายอดผักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสวัสดีครับ พบกันใหม่นะครับผม